รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการจะฟังรายการของเราสดๆก็ได้หรือจะย้อนไปฟังย้อนหลังก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานั่นเองนะครับท่านที่ไปร่วมงานสัมมนาออมหมื่นออมพันสร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนรวมเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วสนใจเอกสารของวิทยากรที่ขึ้นไปบนเวทีในวันนั้นไม่ว่าจะเป็นของคุณแบงค์ชัยนนท์รักการจนันท์หรือมิสเตอร์เมสเซนเจอร์นะครับหรือว่าจะเป็นของคุณบุญชัยเกียรติธนาวิทย์จากธนชาติก็สามารถที่จะเข้าไปโหลดได้ผ่านแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันคุณแบงค์นี่พูดไว้น่าสนใจถึงประเด็นความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับหลังจากนี้เกิดขึ้นจากตัวแปรอะไรทิศทางจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะมีเรื่องของหลักในการสร้างฝันมีเงินล้านได้โดยการเริ่มต้นแค่เงินพันกว่าบาทเนี่ยเขาทำยังไงอะไรจะเป็นองค์ประกอบสำคัญบ้างน่าสนใจมากๆนะครับถ้าอยากจะได้เอกสารของทางวิทยากรแต่ละท่านก็เข้าไปดาวน์โหลดได้ผ่านแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราหน้าแรกเชิญเข้าไปได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้ทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจทางกองทุนบัวหลวงเสนอขายกองทุนใหม่ B Innotech B Innotech ระหว่างวันที่ 27 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 8 มีนาคมนี้โดยจะเน้นการลงทุนในบริษัท Innovation และเทคโนโลยีทั่วโลกนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและการลงทุนจากกองทุนบัวหลวงคุณพีรพงษ์จิระเสวีจินดามีมุมมองต่อกองนี้นะครับโดยบอกว่ากองทุนเปิดบัวหลวง Global Innovation และเทคโนโลยีหรือเรียกสั้นๆก็คือ B Innotech ของกองทุนบัวหลวงกองนี้เนี่ยจะไปลงทุนในกิจการที่เกี่ยวข้องกับ Innovation และเทคโนโลยีทั่วโลกโดยที่กองทุนบัวหลวงมองเห็นโอกาสจากการลงทุนจากการเติบโตของเทคโนโลยีในยุคดิจิทัลหรือที่เรียกกันได้ว่าเป็นยุคสมัยของ The Era of Now ที่เทคโนโลยีแล้วก็ Innovation ใหม่ๆจะก้าวเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นนะครับกอง B Innotech จะมุ่งหาผลตอบแทนในระยะยาวโดยเน้นลงทุนในต่างประเทศในหน่วยลงทุนของ Fidelity Fund นะครับ Global Technology Fund เป็น Feeder Fund ไปลงในกองแม่กองเดียวนะครับที่บริหารโดย Fidelity Fund จะ ฟีดไปยังกองเนี้ยโดยเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 80% ของมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกองทุน โดยกองทุนหลักหรือกองแม่จะเน้นการลงทุนในหุ้นของบริษัททั่วโลกที่มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ กระบวนการหรือบริการ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์จากความก้าวหน้าและการพัฒนาทางเทคโนโลยีนะครับ กองทุน B Innotech ของกองทุนบัวหลวง ลงทุนขั้นต่ำเพียง 500 บาท ในราคาหน่วยลงทุนละ 10 บาท และมีค่าธรรมเนียมการซื้อ 1% โดยไม่มีค่าธรรมเนียมการขายคืน เสนอขายหรือ IPO ระหว่างวันที่ 27 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 8 มีนาคมนี้นะครับ สนใจกองทุนเปิดบัวหลวง Global Innovation และเทคโนโลยี หรือ B Innotech ของกองทุนบัวหลวง สอบถามเพิ่มเติมเบอร์นี้นะครับ 02 674 6488 02 674 6488 แล้วกด 8 หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร 1333 นะครับ มาถึงช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับ เดี๋ยวไปดูแนวโน้มตลาดนะครับ วันนี้จะมีเด้งไหมจะเด้งได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ เทรนด์แนวโน้มจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรนะครับ ต้องติดตามปัจจัยอะไรบ้างที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นแทบจะทั่วโลก รวมถึงตลาดหุ้นบ้านเราด้วย ไปติดตามกัน ผมเชิญท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์ จากบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทย คุณมงคลพ่วงเภตราหรือพี่อู๊ดให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่อู๊ดครับ
ครับ สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ตกลงไฮไลท์ที่ตลาดทั่วโลกกำลังจับตามองอยู่เนี่ยเป็นพรุ่งนี้เช้าตามเวลาบ้านเราหรือเปล่าครับพี่อู๊ด
ใช่ครับ ก็คือประมาณ3 ทุ่มของเวลาที่นิวยอร์กนะ
ครับ
แถวๆ9 โมงถึง10 โมงของเรานี่แหละ
ประมาณ 9 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าบ้านเราพรุ่งนี้แหละครับ
ใช่ครับนะครับ
โอ้นี่มาช่วงตลาดเริ่มใกล้ๆจะเปิดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าตลาดทั่วโลกพุ่งความสนใจไปที่การกล่าวสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่อสภาคองเกรสใช่ไหมครับพี่อู๊ด
ใช่ครับ คราวนี้เนี่ยเขาคาดว่าจะเป็นการพูดถึงนโยบายที่เรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศจริงๆ เพราะที่ผ่านมานะไปยุ่งเรื่องต่างประเทศเรื่องชายแดนบ้างเรื่องนู้นเรื่องนี้
ครับ
แต่คราวนี้จะเป็นเรื่องของสหรัฐจริงๆเลย
คาดว่าจะเป็นเรื่องไหนบ้างที่ทรัมป์น่าจะแถลงในวันพรุ่งนี้พี่
เท่าที่ผม list รายชื่อนะครับ ก็คือเรื่องงบทางด้านการทหารนะ
งบประมาณด้านการป้องกันประเทศ
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องของตัวปฏิรูปเรื่อง healthcare นะครับโอบามาแคร์นี่แหละเดี๋ยวอาจจะมีพูดถึงด้วย
ต้องบอกเรื่องนี้เรื่องใหญ่แล้วนะเรื่อง healthcare ของเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าถ้าจะยกเลิกโอบามาแคร์เนี่ยใครจะกระทบบ้างแล้วมีแผนรองรับยังไง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็อีกสองเรื่องที่อันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของตลาดหุ้นทั่วโลกเลย คือเรื่องของแผนลงทุน
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องโครงการสาธารณูปโภค
อืม
นะครับอีกอันหนึ่งคือแผนเรื่องของการลดภาษี
โอ้เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย
เรื่องใหญ่เลยนะครับก็2เรื่องนี้แหละรวมถึงทั้งหมดนี่แหละพูดเสร็จปุ๊บจะยังไงก็ไม่รู้ออกมายังไงตอนนี้ก็พูดยากนะออกมาตามเดิมหรือว่าจะพูดน้อยกว่าเดิมอะไรเนี่ยแต่ว่าเราดูการตีความการตอบรับของตัวนักลงทุนต่างประเทศกันว่า
ครับ อืม ครับ
เขาคิดยังไงกับแผนนี้ทำได้ไม่ได้ทำตามแผนไหมเวลาเป็นยังไงแล้วมันก็จะปรากฏอยู่ในดัชนีราคาหุ้นหรือไม่ก็ค่าเงินดอลลาร์คราวนี้แหละตลาดหุ้นเราก็จะตามกันนะครับ
มันจะส่งผลต่อฟันโฟไหลเข้าไหลออกเนี่ยอย่างมากเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็มากพอควรเพราะว่าอะไรเพราะอีกอันหนึ่งมันเป็นเรื่องของตัวแผนอันเนี้ยจะไปลิงก์กับเรื่องของดอกเบี้ยสหรัฐด้วย
ครับ
นะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับที่ตลาดพุ่งความสนใจไปที่การกล่าวสุนทรพจน์ของโดนัลด์ทรัมป์ต่อสภาคองเกรสนะครับ
ครับ
นี่เป็นไฮไลท์ตลาดกำลังรอคอยเลย
ครับ
แม้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐจะขานรับในเชิงบวกอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับพี่อุ๊ด
ใช่ครับก็ผมว่าบวกตอนนี้เนี่ยที่บวกจริงๆอ่ะเนื่องจากว่าเป็นเรื่องของสหรัฐเนี่ยแล้วดีก็ดีกับสหรัฐจริงๆเนี่ยเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นสหรัฐบวกแน่นอน
ครับ แต่ตลาดอื่นล่ะ
ตอนนี้จะเห็นว่าตลาดอื่นเนี่ยมีโฟลว์ออกอันนี้จะกลับด้านกันนะครับจะกลับด้านกัน
สหรัฐดีแต่ตลาดหุ้นอื่นๆนี่สิ
ใช่ครับ
จะตรงกันข้ามก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ยที่ทรัมป์จะแถลงเนี่ยมันไปเกี่ยวโยงอะไรหรือเปล่ากับการเตรียมจะปรับขึ้นดอกเบี้ยของคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารกลางสหรัฐครับพี่อุ๊ด
ครับจะไปเกี่ยวในบางส่วนคือเนื่องจากว่านโยบายของทางด้านการเงินเนี่ยก็จะต้องมองล่วงหน้าไว้เหมือนกันว่าเขาจะมองว่าเงินเฟ้อจะขึ้นไหมดอกเบี้ยก็จะตามเงินเฟ้อแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจก็จะขึ้นไหมด้วยนะครับนั้นถ้าเกิดเขาดูแผนแล้วเนี่ยแผนเขาคิดว่าแผนแบบนี้เนี่ยเศรษฐกิจ GDP สหรัฐจะขึ้นไปเท่านู้นเท่านี้ปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะวางแผนการขึ้นดอกเบี้ยด้วย
อืม
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดทรัมป์พูดแล้วเนี่ยทางเฟดเองเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะดีอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเขาก็จะบอกมาเลยว่าเราคาดว่าดอกเบี้ยจะขึ้นเนี่ย3ครั้งไหม4ครั้งไหมหรือ2ครั้งในปีนี้นะครับ
ครับเฟดจะประชุมครั้งต่อไป 14-15 มีนาคมนี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับอีก2สัปดาห์นะครับตอนนี้ค่าความน่าจะเป็นก็ขยับเลยนะกระโดดจาก40เมื่อวานนี้นะ
ครับ
เป็น 50% นะแสดงว่าโอกาสขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยสูง
โอ้ โอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 14-15 มีนาคมนี้เนี่ย
สูงครับ
ความน่าจะเป็นนี่เป็นครึ่งๆแล้วเหรอครับ
ใช่ครับจริงๆเรียกว่าถ้าเกิดในการดูความน่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเกิน50เนี่ยแสดงว่ามีโอกาสขึ้นสูงมากๆแล้ว
โอ้โห อ่า
50ไม่ใช่ครึ่งๆแล้วนะ
ครับ
50นี่คือเกือบเต็มแล้ว <laughs> ครับ
นะโอ้ถ้าโอกาสเป็นอย่างนี้ถ้าขึ้นดอกเบี้ยจริงๆในกลางเดือนนี้เนี่ย
ครับ
ไม่น่าจะเป็นคุณต่อตลาดหุ้นอื่นๆรวมทั้งตลาดหุ้นบ้านเราด้วยหรือเปล่าพี่อุ๊ด
ตลาดหุ้นเนี่ยเตรียมการมาบางส่วนแต่ไม่ได้ทั้งหมดเพราะ
รับข่าวไว้แล้วบ้างก็ตาม
บางส่วนใช่มีการขายบ้างบางส่วนแต่คราวนี้เนี่ยไม่ได้เตรียมไว้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกิดกรณีแบบนี้ปุ๊บเนี่ยอาจจะมีการขายบ้างนะครับอย่างโฟลที่เข้ามาในตลาดพันธบัตรในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าอาจจะไหลออก
ครับ อืม อืม
นะครับหุ้นก็อาจจะมีบ้างนะครับอาจจะมีบ้างแต่ว่าตรงนี้ผมคิดว่าเราคงต้องประเมินผลกระทบหลังจากพรุ่งนี้แล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่าต้องประเมินทั้งเรื่องของทรัมป์เรื่องของตัวดอกเบี้ยไปพร้อมๆกันเพราะ
มันส่งผลต่อเนื่องกันด้วย
ใช่ครับถ้าเกิดจะคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะไม่ได้เพราะว่าต้องคิดสองเรื่องพร้อมกันเลยนะครับ
ครับ มันเป็นภาพที่ประติดประต่อกันด้วย
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยกลางเดือนมีนาเนี่ยแม้โอกาสที่จะส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นทั่วโลก
ครับ
รวมถึงตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยก็น่าจะไม่น้อยทีเดียวนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ต้องตามดูกันนะครับ
ครับ
จากเรื่องของทรัมป์เตรียมจะแถลงนโยบายต่อสภาคองเกรสประมาณสัก 9 โมงเช้าพรุ่งนี้บ้านเรา
ครับ
แล้วก็เรื่องของการที่เฟดอาจจะมีโอกาสมากขึ้นในการปรับขึ้นดอกเบี้ยในกลางเดือนนี้นะครับ
ครับ
ขยับไปดูราคาสินค้า commodity กันหน่อยน้ำมันเป็นไงบ้างพี่อุ๊ด
ตอนนี้น้ำมันเราจะเห็นว่ามาเกาะ54แล้วจ่อจะขึ้น55แล้ว
ขยับขึ้นมาเรื่อยนะ
ใช่ครับจริงๆน้ำมันที่ผมพูดมาตลอดเนี่ยผมว่า55มีโอกาส
ครับ
แต่ตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะ55นี่อีกสักเดือน2เดือนมั้งแต่ตอนนี้จากข้อมูลเรื่องการผลิตน้ำมันที่ก็มีการตกลงเรื่องการลดกำลังการผลิตเนี่ย90
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะฉะนั้นแสดงว่าโอกาสเนี่ยที่เรื่องของกำลังการผลิตน้ำมันเนี่ยของแต่ละที่เนี่ยนะครับหายไปเนี่ยจะเยอะแล้ว
ครับ
นะครับนั่นหมายความว่าตัวนี้จะเป็นตัวบวกกับตัวราคาน้ำมัน
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของปริมาณการผลิตน้ำมันของสหรัฐเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะด้วยนะครับ
ครับนะ
ก็ถือว่าเป็นตัวบวกน้ำมันเลยนะครับตอนนี้
คือตามข่าวเนี่ยแล้วก็ท่าทีล่าสุดของโอเปกเนี่ยต้องบอกว่าออกมาแล้วท่าทีเป็นการหนุนต่อการขยับขึ้นของราคาน้ำมันนะครับ
ใช่ครับ
ล่าสุดขึ้นมาแถวๆ54เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลแล้วนะครับ
ใช่ครับ
54เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเข้าไปแล้ว
ครับ
แน่นอนก็จะเป็นคุณต่อราคาหุ้นที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันในช่วงนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับรวมถึงราคาสินค้าโภคภัณฑ์ตัวอื่นเพราะว่าก็จะไปอิงกับตัวราคาน้ำมันด้วยนะครับ
น้ำมันขึ้นก็ขึ้นตามด้วยนะครับ
ใช่ครับ
จากเรื่องของราคาน้ำมันขยับมาดูเรื่องของฟันโฟเนี่ยหลังๆเนี่ยมีชะลอมีชะงักหรือว่าไปพักในตลาดตราสารหนี้บ้างใช่ไหมฮะ
ครับ ก็จะชะลอในตลาดหุ้นมาระยะหนึ่งของไทยนะของไทยนี่จะแปลกคนอื่นคือขายมาก่อนแล้ว
อืม
นะครับของเอเชียหรือ emerging market เนี่ยเริ่มขายมาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้ว
ครับ
ขายช้ากว่าเรา
อืม
นะครับบอนด์เนี่ยเข้าของไทยมาตลอดแต่ว่าตอนนี้เริ่มออกแล้วนะครับเริ่มออกบ้าง
ครับ อ่า
นั้นตอนนี้ฟันโฟเริ่มเห็นว่าเริ่มสะดุดคือเริ่มออกกันบ้างนะครับหุ้นที่
ครับ
แพงๆหลายๆตัวเริ่มถูกขายกันบ้างมันตอนนี้เนี่ยเกิดดูสัญญาณฟันโฟเนี่ยผมว่าเขาอะมีการปรับพอร์ตตอนที่เขาจะเห็นผลของทรัมป์พรุ่งนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดทรัมป์เขาพูดอะไรก็ตามแล้วพูดไม่ว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยมันจะมีผลอีกระลอกหนึ่งกับเรื่องของตัวฟันโฟครับ
ครับ มีอีกแล้วลอกหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ถามว่าออกไปไหมออกไปแล้วก็มี
ใช่ครับ
แต่ถ้าพูดแล้วเนี่ยส่งสัญญาณทางใดทางหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็มีได้ทั้งออกเพิ่ม
ใช่ครับ
หรือมีได้ทั้งอาจจะไหลกลับเข้ามาก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับทั้งสองทางเลยตอนนี้ครับ
<laughs> ออกได้ทั้งหัวและก้อยเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เอาละครับขยับมาดูปัจจัยภายในบ้านเรานะครับ
ครับ
วันนี้ 28 กุมภาพันธ์
ครับ
อันนี้เป็น deadline สำหรับการแจ้งผลประกอบการทั้งปีที่แล้วมายังตลาดหลักทรัพย์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือ พูดง่ายๆบริษัทนะจะต้องส่งงบสิ้นสุดวันนี้แล้วก็อนุโลมไปถึงเช้าวันพรุ่งนี้
ครับ
นะครับก็ตอนนี้ข้อมูลที่ออกมาที่เราเก็บรวบรวมเนี่ยยังไม่ครบนะครับ
ครับ
กำไรดีกว่าที่เราคาดอีก
กำไรดีกว่าที่คาดอันนี้คือภาพรวม
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับของไตรมาสที่4นะตอนแรกเราคาดว่าอยู่มาสัก 170,000 ล้านบาท
ครับ
แต่ตอนนี้ออกมาเนี่ยมัน 200,000 ล้านแล้วดีกว่าคาดตั้ง10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ว่าแปลกนะปีนี้เนี่ยหรือว่าไตรมาสนี้เนี่ยพอประกาศงบปุ๊บกำไรดีนะหุ้นลง
ครับ
แปลกมาก
Sell on fact เปล่า
ใช่ครับจริงๆไตรมาสนี้มีคนรู้งบไม่เยอะนะแต่ว่าปรากฏว่าพอประกาศปุ๊บแล้วหุ้นลงเลย
ครับ
นะครับผมว่าอันนี้ก็เป็นสัญญาอะไรบางอย่างผมว่าอาจจะมาจากเรื่องของตัวภาพตลาดรวมนี่แหละ
ครับ
ทำให้คนบางคนเนี่ยอาจจะชิงขายหุ้นไปก่อน
คือเขาไม่มั่นใจว่าจะขึ้นต่อได้ไหม
ใช่ครับ
กำไรปุ๊บเนี่ยตามระดับที่ต้องการก็ขายล็อกกำไรออกมาก่อนเลย
ใช่ครับ แต่ว่าก็ถือว่ากำไรดีนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดประเมินกำไรของตลาดเองเนี่ยก็จะอยู่ที่แถวๆ
ครับ
860,000 อ่ะ
ครับ
ซึ่งถือว่าดีแล้วก็ PE ของตลาดตอนนี้ก็จะหล่นไปอยู่แถวๆประมาณสัก17เท่า
ครับ
ต้นๆเลยนะ
ครับ
ไม่ถือว่าสูงมากไม่ได้ต่ำแต่ก็ไม่ถือว่าสูงมากครับ
ครับ เอาละมาดูกรอบการเคลื่อนไหวและเทรนด์ตลาดหุ้นบ้านเรา
ครับ ครับ
ขอดูทางเทคนิคหน่อยนะครับ
ครับ
เทรนด์แนวโน้มตลาดหุ้นบ้านเราจากนี้ไปจะเป็นยังไงเพราะว่ามาพักฐานต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่แถวนี้เนี่ยได้สักระยะหนึ่งแล้วนะพี่อุ๊ด
ผมมองว่ากรอบทางด้านของดัชนีเองเนี่ยขาลงเนี่ยหรือว่าขาที่ปรับตัวลงเนี่ยนะครับผมมองไว้ที่ประมาณ 1,550
1,550 จะเป็นกรอบแนวรับด้านล่าง
ใช่ครับจะเห็นว่า ใช่ครับจะเห็นว่าไม่ได้ต่ำมากเพราะอะไรเพราะว่าเรายังมองว่าตลาดตอนนี้ยังจริงๆยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่ว่ามีประเด็นที่สะดุดเข้ามาในบางอันเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
นั้นตัวแนวรับเองเนี่ยผมไม่ได้มองว่าต่ำมากนะครับ
ครับ
ส่วนแนวด้านบนเนี่ยหรือว่าแนวต้านเนี่ยผมมองไว้ที่ระดับ 1,600 จุด
1,600 จุดจะเป็นกรอบแนวต้านด้านบนนะครับ
ใช่ครับ
ยังมองว่าตลาดยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่แล้วครับพี่อุ๊ด
ใช่ครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการพักฐาน
พักฐานในช่วงขาขึ้นแต่ว่าระหว่างทางก็มีตัวแปรหลายๆตัวแปร
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ต้องหยุดพักพิจารณาพินิจพิเคราะห์กันเป็นระยะทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
กรอบดัชนี 1,550 ด้านล่างแล้วก็กรอบแนวต้านด้านบนคือ
ครับ ครับ
1,600 จุดนะครับ
ครับ
กรอบนี้คลุมทั้งสัปดาห์เลยไหมครับพี่อุ๊ด
จริงๆอยากจะมองได้ทั้ง2สัปดาห์ด้วยซ้ำไป
นะครับได้ทั้ง 2สัปดาห์เลยแต่ว่าต้องมีดอกจันไว้หน่อยว่าขึ้นอยู่กับทรัมป์ด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้สำคัญเลย
นะพรุ่งนี้จะเป็นไฮไลท์สำคัญ
ครับ
กลยุทธ์การลงทุนจากทาง KTB ST ในช่วงนี้ครับ
ครับตอนนี้เนี่ยผมมองว่าเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เนี่ยสำคัญตอนช่วงบ่ายของวันนี้เองเราก็ยังไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคนที่รออยู่เนี่ยรอได้ก็รออีกนิดนึงไม่กี่ชั่วโมงแล้วเราก็จะรู้
ครับ ให้ wait and see แหละครับ
ใช่ครับเพราะว่าถึงตอนนี้จริงๆเราอาจจะขายไม่ทันกันแล้วหรือว่ามันจะไปยังไงก็เราก็ไม่รู้ผมว่าจริงๆแล้วผมจะแนะนำนักลงทุนของเราว่าเรื่องแบบนี้ผมไม่แนะนำให้เบส เพราะว่าเบสไปเนี่ยมันเกิดได้สองฝั่งแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละฝั่งจะแรงขนาดไหนด้วย
คือเก็งตอนนี้เก็งลำบาก
ใช่ครับ
มัน 50-50
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ารอ ถึงวันพรุ่งนี้แล้วเราค่อยตัดสินใจกันว่าเราควรจะซื้อหรือจะขาย
ครับ
ก็รอดูนักลงทุนที่ต่างประเทศเขาตัดสินใจกัน ดูว่าเขาจะตอบรับบวกหรือลบ แล้วเราค่อยว่าตามกัน หรือไม่ก็คอยตามนักวิเคราะห์ ผมว่าพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนสายๆเนี่ยจะมีนักวิเคราะห์ออกมาให้ความเห็นแสดงความเห็นต่างๆ เราก็ทำตามนั้นกันไปนะครับว่าเราจะลดพอร์ตลงหรือเราจะซื้อเพิ่มหรือว่าจะอยู่เฉยๆครับ
ครับ กลยุทธ์การลงทุนในวันนี้เนี่ยให้รอก่อน
ครับ
รอดูผลการตอบรับของนักลงทุนต่อนโยบายที่ทรัมป์แถลงต่อสภาคองเกรสในวันพรุ่งนี้
ครับ ครับ
ประมาณสัก 9 โมงเช้าบ้านเรานะครับ
ครับ
รวมถึงดูมุมมองของตลาดเนี่ยว่ามองทีท่าการเตรียมปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดอย่างไรด้วยนะครับเพราะว่าถ้าถามณวันนี้เนี่ยโอกาสในการปรับขึ้นกลางเดือนมีนาคมเนี่ยจาก
ใช่ครับ
40% ขึ้นมาเป็น 50% แล้วนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับขยับมาดูหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จาก KTBST ขอไม่เกิน 2 เหมือนเดิมครับพี่อุ๊ด
ครับผมมองตัวแรกจะเป็นตัวบริษัทบ้านปู
ชอบบ้านปูจำกัดมหาชนตรงไหนครับ
ผมมองในมุมหลักๆเลยคือความเป็น commodity หรือว่าความเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่ามีความต้องการใช้สูงถ่านหินเองลิงก์มากับเรื่องของเหล็กเพราะเหล็กดีถ่านหินดีด้วยนะครับนั้นตัวราคาถ่านหินปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่83เหรียญแล้วกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมมองว่าตัวราคาถ่านหินที่ขยับตัวสูงขึ้นเนี่ยจะทำให้ผลประกอบการของตัวบ้านปูนั้นดีขึ้นด้วยนะครับอันนี้เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับส่วนอีกอันนึงก็คงเป็นในเรื่องของผลประกอบการนะครับ
ครับ ครับน่า อืม อืม
ตัวปี59เนี่ยกำไรของบ้านปูเนี่ยอยู่ที่ 1,677 ล้านปีนี้จะขึ้นไปเป็นสักประมาณ 9,000 ล้านบาทขึ้นี
ป นี้กำไรจะดีกว่าปีที่แล้ว
มากครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยถ่านหินเนี่ยเพิ่งกลับเข้ามาสู่ขาขึ้นทำให้ผลการดำเนินงานยังขึ้นมาไม่ดี
ครับ
แต่พอปีนี้จะขึ้นมาดีแล้วจะขึ้นเป็น 9,000 ก็คือโตขึ้นจากปี59เนี่ยประมาณ5เท่าตัว
โอ้โห
แล้วก็ปีหน้าโตอีกประมาณสัก 3-4%
นะนี่คือไฮไลท์ของบ้านปูจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
Recommend อย่างเป็นทางการจาก KTBST ซื้อถือหรือขายหุ้นของบ้านปูครับ
ซื้อครับ
Recommend ซื้อหุ้นของบ้านปูนะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
23 บาทครับ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมของบ้านปูคือ23บาทนะครับ
ครับ
23บาทนะครับ
ครับ
แล้วทยอยเก็บสะสมได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
19ถึง19.20 บาทครับ
19บาทถึง19บาท20นะครับอันนี้หมายถึงให้ต่อราคาหน่อยป่ะครับ
ก็คงต้องต่อราคากันนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ครับ
<laughs> นะครับแถวๆ19บาทถึง19บาท20ทยอยเก็บได้
ครับ
สำหรับบ้านปูจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับพี่อุ๊ด
เป็นบริษัทบางกอกแลนด์นะครับหรือว่าตัว BR
ขายเป็ด
ใช่ครับ ก็มีฐานทั้งในไทยแล้วก็ในเนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับก็ประมาณสัก
ครับ
30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของยอดขายไฮไลท์ของตัว BR เองนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเขาขายเป็ดนะครับไฮไลท์ต้องไปอยู่ที่เป็ดแน่นอน
ครับ
ตอนนี้กำลังการผลิตของตัว BR เนี่ยกำลังการผลิตเนี่ยเพิ่มจาก5ล้านเป็น9ล้านตัวแล้ว
โอ้โห
นะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัวธุรกิจของเขาเนี่ยนอกจากดีในเรื่องราคาหรือว่าปริมาณแล้วเนี่ยไปดีในเรื่องคู่แข่งที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยคู่แข่งของเขาประมาณเบอร์1เบอร์2เขาหายไป
<chuckles> ครับ อ๋อคู่แข่งอยู่ไม่ไหวด้วย
นะครับ ใช่ครับก็เลยเหมือนกับมีในช่วงก่อนหน้ามีการ dump ราคากันนั่นแหละนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็มีปัญหาด้านการเงินไป
ครับ
BR ก็เลยขึ้นมานะครับก็เลยทำให้ตัวรายได้หรือว่าธุรกิจของเขาเนี่ยเริ่มดีขึ้น ปีนี้เนี่ยกำไรของเขาทางเราเองเนี่ยคาดการณ์ว่าโตค่อนข้างมากนะครับ
อืม
ก็โตประมาณสัก130กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยกำไร
อืม
213 ล้านปีนี้
ครับ
กำไรประมาณเกือบๆ500 ล้านบาท
โอ้โหนะปีที่แล้วผลประกอบการออกมาก็มาตามนัดด้วยใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับ
แล้วปีนี้คาดว่ากำไรจะโตขึ้นเป็นเท่าตัวเลย
ใช่ครับ
สำหรับ BR หรือว่าบางกอกแลนด์จำกัดมหาชนนะครับ
ใช่ครับ
นึกถึงเป็ดได้เลย
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> นะครับ recommend อย่างเป็นทางการจาก KTBST ซื้อถือหรือขายหุ้นของบางกอกแลนด์ครับ
ซื้อครับ
recommend ซื้อ BR บางกอกแลนด์นะครับราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
8.60 บาทครับ
8บาท60 สตางค์
ครับ
8บาท60 สตางค์เป็นราคาเป้าหมายที่เหมาะสมของบางกอกแลนด์หรือ BR นะครับ
ครับ
แล้วทยอยเก็บได้แถวไหนครับ
ราคา 6.50 บาทถึง 6.70 บาทครับ
ทยอยรับได้แถวๆ6บาท50ถึง6บาท70 สตางค์
ใช่ครับ
สำหรับบางกอกแลนด์นะครับนี่เป็น2หุ้นเด่นนะครับจากพี่อู๊ดนะครับ KTBST ประกอบด้วยบ้านปูราคาเป้าหมาย23บาทและบางกอกแลนด์จำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย8บาท60
ครับ ครับ ครับ
สตางค์นะครับ
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมจะฝากไปยังคุณผู้ฟังที่รักของเราเชิญครับพี่อุ๊ด
ก็คงเช่นเดิมนะครับ ก็ยังอยากจะฝากเพจของเราไว้นะครับ Facebook ก็คือ KTBST นะครับ เข้าไปชมกันได้ แล้วบางทีเราก็จะลิงก์รายการคุณยุทธนานี่แหละ
ครับ
ที่ดีๆ หรือว่าที่น่าสนใจเนี่ยเข้าไปในนั้นด้วยเผื่อคนจะหลุดกันนะครับ จะได้เข้าไปติดตามกันต่อได้นะครับ
ดีครับดีครับนะครับจะได้ติดตามงานวิเคราะห์ดีๆนะครับ
ครับ ครับ
จากทาง KTBST นะครับไปด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับพี่อุ๊ดครับ
ครับ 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 ขอบคุณครับ
สวัสดีครับครับพี่อู๊ดคุณมงคลพ่วงเภตราผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยนะครับมาให้แนวโน้มมาให้กลยุทธ์และก็มาฝากหุ้นเด่นเอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com